เอาเจ็ดสิบไม่เข้าเจ็ดสิบห้าอ้าวหกสิบห้าว่ะ
โอ้อะไรอะ
ถ่ายแล้วมันก็ไปลง YouTube ได้ไหมอายเขา
เออถ่ายอย่าไปลงล่ะถ่ายลงดูกันแค่ข้อกัน
ชอบเอาลง
คนอื่นเขาไปเห็นอ้าวมึงมันอยู่นี่ได้เนี่ยโอ้โห
เอาผมไปลงสองคลิปอ่ะ
จริงป่ะ YouTube นะ
เออ
อายเขากล้ามก็ไม่มี
เออ อะไรก็ไม่รู้ขี้เปียกเนี่ยไม่ใช่ขี้กล้ามหรอก
มันมีคนดูนะเนี่ยไหลแล้วไปดูดิ
ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดูโล่งเลยเต็มเลยอะ
ก็พี่ก็ลงชื่ออะไรก็ไม่รู้ลงแบบ เอามันดังๆสิขอใจเธอแลกเบอร์โทรก็ได้ชื่อมันอ่ะ
โอ้โหนั่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวบานเดี๋ยวบาน
โอ้ดีว่ะ โอ้ ยี่สิบทีพี่
แบงค์แป้งเขาบอกว่าแบงค์ไม่มีกล้าม
ฮะ
แบงค์แป้งเขาบอกไม่มีกล้ามมาดูดิ โดดูโอ้โห
โดน
เอาไงเอาไง
ครับ
บอกไปสั้นๆ
ยอม แป๊บเดียว
พอได้
ลงสุดสิครับ ลงฝั่งนี้ด้วย
เวลาเราถ่ายถ่ายให้มันเห็นลูกเหล็กเลยดิมันชัดเจนอ่ะ
แบงค์เอาต่อเลย
คุณต่อ เว้ยสุดเลยเว้ย
เอาดิ
มันไม่ต้องเห็นลูกเหล็กไง
เห็นดิเราต้องถ่ายให้มันเห็นมันจะได้โอ้โหสุดยอดแล้ว
ได้ได้โทษโทษนะ
คนด้วย
น้ำนะ เฮ้ยเม้งไปไหนวะ
ยี่สิบทีนะ
โอ้
เอาสิบที
เม้งอ่ะไม่เห็นโดนบ้างเลย โอ้โหที่กระดูกหักเลยเนี่ย
แปด
ไอ้เม้งมันยังเด็กอยู่
เก้า อีกสองที อีกสองที
อีกทีหนึ่ง
กี่หนึ่ง
เอ๊ะ แบงค์ นะ เอาแบงค์อะ
น้ำแม่งหยดเลยว่ะ
เอา